สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายกองค่ะ ค่ะแล้วรอบเมื่อกี้คุณยายเพิ่นให้มาสี่ห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่เลขออกสี่หก ขึ้นแต้มหนึ่งค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมทุกคนย่อมมีการผิดพลาดค่ะ ค่ะและรอบนี้คุณยายเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีดอกค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่สิไปรับชมรับฟังความฝันของคุณยายกอง สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เพิ่นฝันว่า ผู้บ่าวเก่าเนาะค่ะ ผู้บ่าวเก่ามาหาเพิ่นว่าแต่สมัยเพิ่นเป็นวัยรุ่นค่ะท่านผู้ชม ผู้บ่าวเก่ามาหาแล้วก็ฝันว่าได้ไปเลาะกับผู้บ่าวเนาะค่ะ ไปเลาะไปลองกันอยู่เบิดคืนเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ไปเห็นเถียงเพิ่นว่าเถียงหลังหนึ่งเพิ่นว่าแล้วมีเด็ก เด็กน้อยคลอดใหม่เพิ่นว่า ไปพ้อผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังคลอดลูกคลอดลูกออกมาแล้ว ผู้หนึ่งว่าเป็นผู้ชายอีกผู้หนึ่งว่าเป็นผู้หญิงค่ะท่านผู้ชม แล้วคุณยายเพิ่นก็ได้เลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมนำสามโตวกับสองโตวค่ะ แล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งก็บ่พลาดเนาะค่ะสาวนิ้งสิพาท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังความฝันของคุณยายพร้อมๆกับสาวนิ้งเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ทางทีมงานก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายอีกครั้งเนาะค่ะ รอบเมื่อกี้นี่ คุณยายเพิ่นให้สี่ห้าค่ะ เกือบเนาะค่ะท่านผู้ชมขึ้นแต้มหนึ่งค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพลาดงวดบางหันงวดเดียวเนาะค่ะ ที่ผ่านมาคุณยายก็ให้เขาให้ถืกตลอดค่ะ ค่ะ แล้วรอบนี้ทางทีมงานก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายอีกครั้งคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะเมื่อคืนนี้สดสดๆร้อนๆค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คุณยายฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแหน่ค่ะ
ฝันเห็นว่าเห็นผู้บ่าวเก่าตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยแต่อายุสิบสี่สิบห้าพุ่น
ค่ะ
มันมาหา กะจนเฒ่าละช่างฝันเห็นแม่ว่า
ค่ะ
ก็ฝัน เห็นมันก็มาหาก็บอกกันคุยกัน
มามาในรูปแบบใดคะคุณยาย
มามาดูแบบเป็นคนนี่ล่ะ
มาแบบเป็นคน
เพิ่น
มาแบบมาหาซื่อๆบ่หรือว่ามามักหรือจั่งใดคะ
มาหา กะสิมักกะสิขึ้นฮอดตัวเขาจังมา
ค่ะ
อันผู้เฒ่าเก่าที่แม่ว่านี่เพิ่นยัง มีชีวิตอยู่บ่ครับ
โอ้ยกะจักมันสิยังหรือบ่แหล้วมันห่างกันไปไกลจักเขาไปอยู่จังหวัดใดเดียวนี่
อืม ครับ ครับ
ก็คือว่ามักกันแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแม่นบ่คะ
แต่สมัยเป็นวัยรุ่นแม่น
ยังจำได้แต่สมัยก่อนเนาะครับเนาะแต่ว่า
แต่ว่าแม่ก็ฝันเห็นเดีย
อืมครับผมครับ
ค่ะ
ฝันมันว่ามันมาหาน่ะ
ครับ
อืม ค่ะ จั่งใดต่อคะคุณยาย
บ้านนี้ก็ฝันไปแล้วไปเรื่อยๆบัดนี้ ก็ไปจังไหนแล้วไปกับผู้บ่าวเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆบัดนี้ ก็
ในความฝันนี่ก็ไปนำกันกับผู้บ่าวเก่า
ไปนำกัน
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ ไปบัดนี้ก็เห็นไปบ่อนบ้านหนึ่งบัดนี้ ไปเฮียนเขาก็เห็นเขาออกลูก
เห็นผู้หญิงออกลูก
ผู้หญิงออกลูก
ค่ะ
ก็ขึ้นไปเบิ่งลูกเขาทั้งเฮียน
ค่ะ
บ้านนี้ลูกเขานั่นเป็นผู้หญิง แต่ว่าแม่มันนั่นว่าผู้ชาย ได้เถียงกัน
ค่ะ อืม เขาออกลูกมาเป็นผู้หญิง แต่ว่าแม่เขาว่าเป็นผู้ชายก็ได้เถียงกันกับยายแม่นบ่คะ
แม่น แม่น
ค่ะ จั่งใดต่อคะคุณยาย
ก็เถียงกันบัดนี้ก็เถียงกันแล้วบัดนี้ก็ไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้ไปก็จักไปไสแล้วบัดนี้ เขาพาไปก็ไปนำเขาไปเรื่อยๆแล้ว ไปจนอิดจนเมื่อยพุ่นน่ะไปนำกันน่ะ
ค่ะ
ไปไกลอยู่แล้วไปนั่น
ไปทั่วทีปทั่วแดนจั่งซี้บ่คะ
ไปทั่วทีปทั่วแดนก็ไปไปไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็จักสิคิดว่าจั่งไดเนาะไปเรื่อยๆนำกันนี่เนาะผู้บ่าวกับผู้สาว
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็ไปบัดนี้ ไปไกลหลายจนอิดจนล้าเมื่อยบัดนี้ก็เลยสะเลิดขึ้นบัดนี้
อืม ค่ะ
ฮูเมียมาจนว่าบ่เป็นตาอยู่ ก็เลยว่าตาตาเอ้ยปลุกตาลุกขึ้น
ค่ะ
ข้อยบ่เป็นตาอยู่ข้อยฝันเห็นผู้บ่าวเก่าแม่ก็ว่า
ค่ะ
โอ้ยมันสิเป็นหยังเพิ่นว่าอุ้ยเฒ่าข้อยเมื่อยเลยเดี๋ยวนี้ว่า
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็จนลุกเขียวคืนขึ้นมาผูกแขนให้เบิ่งติฝ้ายผูกแขนน่ะ
อืม อืม
อืมครับ
ค่ะ นี่ฝ้ายผูกแขนของคุณยายเนาะค่ะเนาะ
แม่นฝ้ายผูกแขน
ฝัน
เพิ่นฝัน
ฝัน
ค่ะ ฝัน ฝันเห็นผู้บ่าวเก่าแล้วไปเลาะ ผู้บ่าวพาไปเลาะไปลองเนาะค่ะ เลาะไปทั่วทีปทั่วแดนคุณยายเพิ่นก็เมื่อยเนาะค่ะพอตื่นขึ้นมาเพิ่นเมื่อยก็ได้ผูกแขนเนาะค่ะ
แม่น ก็จักแม่นเขาตายจักแม่นเขายังก็บ่รู้
ครับ
ค่ะ แล้วอายุคุณยายจักปีคะ
อายุแม่นั่นได้ได้หกสิบสามปีย่างเข้าหกสิบสี่
หกสิบสามเนาะค่ะเนาะหกสิบสาม
หกสิบสามนะครับเนาะ
แม่น
เต็มเนาะค่ะหกสิบสาม
แม่น
หกสิบสาม
เต็มอย่างหกสิบสี่ค่ะ แล้วถ้าให้ตีจากเลข จากความฝันเนาะค่ะ ให้ตีจากความฝันที่เห็นเด็กน้อย ปกติเห็นเด็กน้อยนี่ คุณยายสิตีเป็นตัวไหนคะ
ฮ้วยเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งนั่นแหล้ว
เด็กน้อยเป็นหนึ่งเนาะค่ะ
แม่น
เป็นหนึ่ง แล้วที่ว่าแม่เพิ่นเห็นเป็นผู้หญิง
แต่ว่าแม่นี่เห็นเป็นผู้หญิงแต่แม่แม่เพิ่นว่าผู้ชายบัดเถียงกัน
แต่ว่า เถียงกันผู้หนึ่งว่าผู้หญิงผู้หนึ่งว่าผู้ชายเนาะค่ะ
แม่น
ถ้าว่าแนวนั้น คุณยายคิดว่ามีโตใดนำแน่คะ
ก็สิมีหนึ่ง บัดนี้ก็แปลว่าเป็นผู้ชายก็ซ้ำมาเด็กน้อยสองคนตัวผู้หญิงกับผู้ชาย
คุณยายสิ
ผู้เดียวเพิ่นหันหันเบ้าสองคนบัดนี้ว่าผู้หนึ่งเป็นผู้หญิงผู้หนึ่งเป็นผู้ชายแม่นั่นว่าผู้หญิง
ผู้หญิง บัดนี้เด็กน้อยนี่ที่เกิดมาผู้มีจักคนครับคุณคุณยาย
มีผู้เดียว
อืมถ้ามันให้ตีก็ถ้าผู้เด็กน้อยก็สิตีเป็นหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นตีเด็กน้อยผู้ชายก็สิเพิ่นเพิ่นเพิ่นพาตีเป็นหนึ่งแม่นบ่ครับคุณยาย
แม่นั่นตีอันผู้หญิงนั่นเป็นผู้หญิงแม่เพิ่นนั่นว่าผู้ชายผู้ชายน่ะผู้หญิงนั่นเตเป็นผู้ชายเพิ่นแม่
อืม
ค่ะปกติ
เปเป็นผู้นั้นผู้หญิง
ปกตินี่ผู้หญิงนี่น้ำซีแม่นบ่นอเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะน้ำซีเพิ่นว่าถ้าปกติเด็กน้อยน่ะเป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าหันสิแอดก็จำบ่ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายน้ำซี
บัดนี้หรือหรือลูกผู้ผู้คนเดียว เป็นผู้หญิงแล้วบัดเพิ่นอยากให้เป็นผู้ชายหรือมันสิเป็นสิบเอ็ดบ่ลูกก็เลยเป็นสองคนตัวคนผู้เดียว
ก็เป็นไปได้ค่ะ คุณยายเป็นไปได้ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็งึดแม่ว่าผู้หญิงแล้วเขายังว่าผู้ชาย
ถ้าให้แอดตีให้เนาะค่ะ แอดตีให้แอดก็ตีเป็นสามตัวนี่ แอดก็สิตีเป็นหนึ่งหนึ่งสี่นั่นแหล้วคุณยาย คุณยายว่าจังไดให้คุณยายตี
ก็แล้วแต่เอฟ ซี แม่ก็มักอยู่
คุณยายมักอยู่บ่หนึ่งหนึ่งสี่บ่าวทองพูนว่าจังไดนอ
มักอยู่
ถ้าให้บ่าวสะพูนตีก็เด็กน้อยก็น้ำหนึ่งเนาะครับเนาะผู้ชายก็หนึ่งอยู่แล้วครับผมถ้าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงก็ก็จะเป็นสี่เนาะครับเนาะถ้าเป็นผู้หญิงเพิ่นก็ว่าสี่ก็เป็นหนึ่งสี่เนาะครับเนาะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ถ้าอยากได้หนึ่งหนึ่งสี่คือคุณยายมักก็
คุณยายก็มักอยู่หนึ่งหนึ่ง
ก็มักหนึ่งหนึ่งสี่ก็จัดหนึ่งหนึ่งสี่ไปเนาะครับเนาะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งสี่กับตัวอายุของคุณยายอายุของคุณยายจักปีครับหกสิบสาม
หกสิบสาม
หกสิบสามผู้บ่าวเก่านี่ก็
ย่าง ย่างเก้าสี่
ผู้บ่าวเก่านี่ก็อย่าลืมด้วยครับท่านผู้ชมผู้บ่าวเก่านี่ตัวเลขตัวเก่าก็อาจจะมาก็ได้ครับผมงวดก่อนนี่ออกเท่าใดกับสาวหนิงหกสี่
ออก หกสี่หก
หกสี่สี่หกเนาะครับเนาะ
กับหนึ่งสองค่ะ
อืม
บ่แน่หนึ่งสองหรืออาจจะมาสองหนึ่งก็ได้ตัวนี้ก็บ่แน่เนาะค่ะ เพราะว่าคุณยายเพิ่นฝันเห็นเด็กน้อยค่ะท่านผู้ชม เด็กน้อยอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งสองหรือหนึ่งสี่ก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมอายุของคุณยายนำค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยังลูก
ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณคุณยายเด้อค่ะ เด้อขอบคุณหลายๆที่มาเว้าแนวทาง ตัวเลขความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะเนาะบ่แพงตัวเลขค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณคุณยายได้หลายค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายกองเนาะค่ะเนาะเลขสามโตวค่ะ ที่คุณยายเพิ่นตีเพิ่นว่าเพิ่นมากเนาะค่ะเนาะหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่เป็นเพิ่นตีจากเด็กน้อยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ส่วนเลขอายุของคุณยายหกสิบสามปีค่ะหกสิบสามอย่างหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งสองนี่เป็นเลขที่ตีเนาะค่ะ ตีจากเด็กน้อยคือกันค่ะ เพราะว่าบ่มั่นใจว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเนาะค่ะ เด็กน้อยผู้หนึ่งว่าเป็นผู้หญิงผู้หนึ่งว่าเป็นผู้ชายแต่เป็นเด็กน้อยคนเดียวเนาะค่ะ เด็กน้อยออกมาแค่คนเดียว แต่คุณยายนั่นว่าเป็นผู้หญิงแต่แม่เพิ่นว่าเป็นผู้ชายเนาะค่ะเนาะเพิ่นเถียงกันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยตีออกมาเป็นหนึ่งสองเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ย้ำตัวเลขอีกครั้งค่ะ สามโตค่ะ เลขสามโตหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่เลขสองโตค่ะ เลขอายุคุณยายค่ะหกสิบสามปีค่ะ แล้วก็หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะค่ะเลขงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณแม่กองคุณยายกองเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดนำเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดเลนนำค่ะ ตัดไปตัดมาค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันเนาะค่ะ เป็นแนวทางของคุณยายค่ะ เพิ่นฝัน เพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ